สวัสดีครับ
สวัสดี ของ
ฮะอะไรอีกครั้งเพิ่งเริ่มเนี่ย
อ้าว อ้าวลง
วันนี้ผมจะมารีวิวของที่ท่านผู้ชมไม่เคยเห็นในรถผม
ใช่ เริ่มแรก
นี่ที่อุ่นหู
แล้วก็
ผมจะทำให้ดู
ที่พัด นี่
เย็น อากาศร้อนอยู่แล้วจะใส่ทำแป้อะไร เฮ้ยตู้เซฟผมพัง
นี่ต่อไปก็อันนี้
รถแมคโครเนี่ยนะ
สวนสาธารณะ
สวนสาธารณะดูนูแมปนู <laughs> อะไรเดี๋ยวพูดบ้า
ต่อไปก็ที่ซับเหงื่อ
นี่คือของเล่นที่ใหญ่ที่สุดของผม นี่ลูกปิงปองสุดมหา
สนุก
ฮะมหา อะไรอีกนะ
มหาสนุก
นี่คือลูกโป่งหมดอายุที่โคตรหมดอายุเลย
แล้วก็กระดาษ
กระดาษแผ่นใหม่ที่ไม่รู้จะพูดว่าใหม่ยังไง
เรามี
นี่ผมมีดินสอสีเขียวที่เพื่อนผมเอาตกเอาไว้ไม่รู้ว่าเพื่อนชื่ออะไรแล้วจำไม่ได้ นี่คือยางลบที่เหม็นที่สุด
นี่คือยางลบที่เหม็นที่สุด
ในโลกไหน
ต่อไปดินสอ
ไม่ไหวจริงไม่ไหว โอ้โหดินสอปิด
ขอ พัดก่อน
ขอพัดก่อน คราวหน้าผมก็จะทำวิดีโอ ทายคำถาม
เพลงมันก็มาอะไรนักหนาเนี่ย
อะไร
เพลงดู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 
ไม่เห็นได้ยินเลย อ๋อดีละดีละ
มัน อาบสะ
ตอนนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนวันนี้มันก็หมดแล้ว อย่าลืมกด
ไลค์
ซับสะ
ไค
แล้วก็ กระดิ่ง
แจ้งเตือน
บ๊ายบาย
กดติดตาม
ฮะ กดติดตามนี่7 คนแล้วได้เยอะแล้วนะ บ๊ายบาย